รู้หรือไม่นกที่ไม่มีเวลาว่างเลยคือนกยุง
แล้วทำไมมึงไม่ให้มันพักบ้างล่ะไอ้สัตว์
รู้หรือไม่ลิงที่ชอบกินน้ำอัดลมก็คือลิงชิมแป๊บซี่
เขามีแต่ลิงชิมอาซี
แปนซี
ผิดผิดโทษโทษ
รู้หรือไม่หมาที่มีขนาดใหญ่3 ใน 4ของโลกคือหมาสมุทร
นั่นมันมหาสมุทร
เที่ยวไว้เขียนไง
เฮ้ยนั่นมันนางยักษ์ มึงไปเล่นตรงนู้นเลย
รู้หรือไม่หมาที่มีชีวิตลำบากมากที่สุดคือหมาจรจัด
นั่นมันหมาจรจัด
รู้หรือไม่ปลาที่อยู่ในกางเกงในของริฮันน่าคือปลาปิฮันน่า
ปิพอง
พ่อกูไม่มีปิ
งั้นปิแม่
อันนั้นแม่กูมี
นั้นกูวิน
รู้หรือไม่หมีที่เรามักพบเจอในผับบ่อยๆคือมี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 โอเรมี
โคตรแว้นเลยมึง